You're listening to Bangkok Bank S M E.
พบความรู้และความสนุกเรื่องลงทุนทุกพุธใน Fininvest
Fininvest สัปดาห์นี้ สร้างความสมดุลทางการเงินในระยะยาวด้วยการลงทุนตามอายุ ตัวช่วยลดความเสี่ยงด้านการเงินของวัยเกษียณ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Fininvest พบกันเป็นประจำทุกวันพุธทาง Bangkok Bank SME Podcast อยู่กับผม ธวัชชัย วงศ์รัตนศิริกุล จากบลจ.บางกอกแคปิตอล วันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงระบบการออมสำหรับเกษียณ และผลการศึกษาของต่างชาติ ว่าทำไมประเทศไทยถึงอยู่หลังท้ายตาราง ครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมาครับ ผมมีโอกาสไปเจอ article ของต่างประเทศอันนึงครับ เป็นการจัดอันดับระบบความพร้อมระบบบำนาญของแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งเป็นการศึกษาร่วมกันระหว่างบริษัท Mercer และก็สถาบัน ซี เอฟ เอ นะครับ ผลปรากฏว่าลำดับการออมของประเทศไทยครับ อยู่ในอันดับที่ สี่สิบสี่ จากบรรดาทั้งหมด สี่สิบสี่ ประเทศครับ ครับ คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดฮะ เราอยู่ในอันดับสุดท้ายครับ ด้วยคะแนนรวมทั้งหมด สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คะแนน ซึ่งถือว่าต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์ซะด้วยซ้ำครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะชี้หรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการออมต่างๆ สักนิดนึงนะครับระบบการออมเนี่ยมีอยู่ สอง ระบบด้วยกันนะครับ ระบบแรกเรียกว่า Defined Contribution ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหลับตาแล้วนึกดูเนี่ยก็จะเป็นระบบที่พนักงานบริษัทเนี่ยใช้กันอยู่โดยทั่วไปครับ เงินเดือนที่ได้มาในแต่ละเดือนก็จะถูกหักเอาไว้บางส่วน นายจ้างเนี่ยก็จะมีการจัดสรรเงินบางส่วนให้กับลูกจ้างนะครับ แล้วก็นำเงินดังกล่าวเนี่ยไปลงทุนเพื่อให้เกิดดอกและผลนะครับ สุดท้ายแล้วเงินเนี่ยก็จะตกเป็นของพนักงานเพื่อไว้ใช้หลังเกษียณต่อไปนะครับจะเห็นว่าระบบนี้ความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยจะถูกผลักภาระไปอยู่ที่ลูกจ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนเงินที่ออมในแต่ละเดือน หรือแผนการลงทุนที่ลูกจ้างไปเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกถูกจังหวะก็อาจจะทำให้สามารถ achieve หรือประสบความสำเร็จในเป้าหมายการลงทุนได้นะครับ สำหรับระบบที่สองครับ คือ Defined Benefit หรือเรียกสั้นๆว่า ดี บี ระบบนี้นะครับ นายจ้างเนี่ยก็จะมีการกำหนดเงินสุดท้ายสำหรับลูกจ้างเอาไว้นะครับ ว่าเขามีส่วนที่จะได้เงินเท่าไหร่ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดสำหรับระบบนี้นะครับ ก็คือเงินบำเหน็จของข้าราชการไทย ตอนสิ้นอายุราชการตอนเกษียณที่ หกสิบ นะครับ รัฐบาลเนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินก้อนก้อนหนึ่ง ซึ่งไอ้เงินก้อนก้อนนี้แหละก็คือ Defined Benefit ที่ผมกล่าวถึงนะครับ จะเห็นว่าภาระต่างๆเนี่ยก็จะตกอยู่กับนายจ้างครับ ในการที่จะหาเงินให้ได้เท่ากับเงินที่คอมมิตไว้ในตอนต้นนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันด้วยการลงทุนที่มีดอกเบี้ยที่ต่ำลง การหาผลตอบแทนก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยความลำบากมากขึ้นนะครับนายจ้างเนี่ยก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการที่คอมมิตเงินก้อนดังกล่าวเอาไว้ แล้วก็ผลักภาระทั้งหมดไปให้กับพนักงานนะครับ แล้วก็ย้ายระบบเนี่ยกลับไปอยู่ในระบบ ดี ซี ทีนี้ผมขออนุญาตย้อนกลับมาดู Index ที่เมื่อกี้ผมเกริ่นขึ้นไปสักครู่หนึ่งนะครับว่าเราอยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ ปัจจุบันนะครับ Index เนี่ยประกอบด้วย สาม องค์ประกอบด้วยกันก็คือ หนึ่ง วัดในเรื่องของความพอเพียง สอง วัดในเรื่องของความยั่งยืน แล้วก็ สาม วัดในเรื่องของความสมบูรณ์ของระบบนะครับในแง่ของความพอเพียงนะครับเราทราบกันดีโดยทั่วไปอยู่แล้วว่าปริมาณเงินขั้นต่ำว่าเราควรที่จะสะสมไว้เพื่อใช้หลังเกษียณเนี่ยควรที่จะอยู่สักราวๆหกล้านบาทถ้าเกิดว่าคะแนนเนี่ยอยู่ที่ระดับสักประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หมายความว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะครับอาจจะสะสมเงินได้ไม่ถึงหกล้านบาทด้วยซ้ำนะครับ ในแง่ของความยั่งยืนนะครับเราทำได้ค่อนข้างแย่ฮะเรามีคะแนนอยู่เพียงแค่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าการเข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือหรือความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการลงทุนของคนในประเทศไทยเนี่ยก็ยังอยู่ค่อนข้างต่ำครับส่วน factor สุดท้ายนะครับก็คือความสมบูรณ์ของระบบอันนี้เนี่ยเราทำได้ค่อนข้างดีครับเราอยู่ระดับที่ ห้าสิบ คะแนนซึ่งความสมบูรณ์ของระบบเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารการส่งเสริมให้เกิดการออมนะครับอันนี้เราก็จะเห็นว่าทั้งภาครัฐมีการส่งเสริมในเรื่องของมาตรการลดหย่อนภาษีเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนที่เรียกว่า แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ในปัจจุบันหรือ เอส เอส เอฟ ในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็ทำให้เรามีคะแนนใน factor ความสมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าประเทศอื่นๆนะครับแต่โดยรวมแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็อยู่ลำดับสุดท้ายครับแล้วก็ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการใช้เงินหลังเกษียณค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับผมอยากจะชวนให้ดูปัญหาของประเทศไทยนิดนึงครับว่าปัญหาของประเทศไทยเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับจนทำให้คะแนนของเราเนี่ยอยู่ในลำดับรั้งท้ายของลำดับดังกล่าวนะครับปัญหาเนี่ยอาจจะมาจากสองส่วนด้วยกันครับส่วนแรกคือโครงสร้างของครอบครัวโครงสร้างของประชากรของประเทศไทยเราเองนะครับในส่วนที่สองเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการลงทุนหรือ financial literacy นะครับเราย้อนกลับมาดูโครงสร้างของครอบครัวนะครับครอบครัวของประเทศไทยเนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นครอบครัวเชิงขยายครับพ่อแม่ลูกหลานอยู่ด้วยกันทั้งหมดพ่อแม่ก็มีหน้าที่ที่จะเลี้ยงดูปู่ย่าตายายแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยโครงสร้างประชากรก็เป็นรูปแบบพีระมิดนะครับคนหนุ่มสาวที่มีจำนวนเยอะก็สามารถที่จะเลี้ยงดูคนสูงอายุที่มีจำนวนน้อยได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรแต่ในปัจจุบันนะครับเรากำลังเข้าสู่โครงสร้างประชากรสูงวัยดังนั้นพีระมิดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นพีระมิดแบบหัวกลับคนหนุ่มสาวมีจำนวนคนน้อยกว่าคนสูงอายุอันนี้เนี่ยก็จะสร้างภาระให้กับคนหนุ่มสาวนะครับนอกจากจะต้องเลี้ยงดูตัวเองแล้วเนี่ยอาจจะต้องเลี้ยงดูคนสูงอายุที่มีจำนวนเยอะด้วยก็จะเป็นปัญหาและส่งผลให้คะแนนดังกล่าวเราอยู่ในระดับต่ำในส่วนของเรื่องของ financial literacy นะครับเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุนความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการลงทุนเราเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับต่ำนะครับจะเห็นว่าคนในยุคเก่าเนี่ยก็ยังมีภาพติดหรือภาพจำเกี่ยวกับเรื่องของการออมเราได้ดอกเบี้ยในระดับสูงนะครับจะเห็นว่าในช่วงก่อนต้มยำกุ้งการออมเงินในประเทศไทยอาจจะได้ดอกเบี้ยสูงถึง สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคนยุคเก่าก็อาจจะไม่มีความจำเป็นหรือไม่มีความกระตือรือร้นที่จะสนใจหรือหาความรู้ในเรื่องของการลงทุนสักเท่าไหร่มองการลงทุนในหุ้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงการเก็งกำไรซะมากกว่านะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เกิดปัญหาอย่างในปัจจุบันครับ การ accumulate wealth การสะสมเงินทุนของเขาเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาครับที่เราต้องเร่งให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนของเราอะนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากๆ และผมก็อยากจะขอเล่าให้ฟังในที่นี้นะครับ ก็คือเรื่องของการออมก่อนย่อมได้เปรียบ แล้วก็เรื่องของการลงทุนตามอายุนะครับ เรื่องของการออมก่อนได้เปรียบนะครับ ผมทำตัวเลขมาง่ายๆนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดเราเริ่มออมเงินตั้งแต่เราทำงานเลย Let's say ว่าอายุ ยี่สิบ ปี ออมเงินปีละ หนึ่งหมื่น บาท สี่สิบ ปีจนถึงอายุ หกสิบ นะครับ ได้ผลตอบแทนปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะมีเงินออมสูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาทครับ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มออมช้ากว่านี้ไปสัก สิบ ปีฮะ Let's say ว่าออมตอนอายุ สามสิบ มีระยะเวลาการลงทุน สามสิบ ปี เราได้อัตราผลตอบแทนเท่ากันที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินสุดท้ายเนี่ยอาจจะอยู่สักระดับ หกถึงเจ็ด แสนบาทเท่านั้นเองนะครับ จะเห็นว่าออมช้าเพียง สิบ ปีครับ ทำให้เงินหายไปครึ่งนึงเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาคิดใหม่ครับ ถ้าเราอยากจะเริ่มออมเงินจริงๆตั้งแต่อายุ สามสิบ แล้วเราอยากจะมีเงินให้ได้ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท เหมือนกับคนแรกเนี่ยเราต้องสะสมเงินหรือออมเงินเพิ่มมากขึ้นจำนวนเท่าไหร่นะครับ จากตัวเลขที่ผมคำนวณมาเนี่ยก็จะเห็นว่าต่อปีฮะเราต้องขยับครับจาก หนึ่งหมื่น บาทเป็น หนึ่งหมื่น กับอีก แปดพัน บาท เพื่อที่จะให้เรามีเงินสุดท้ายที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทเท่ากับคนแรก เราอาจจะต้องออมเงินเพิ่มสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสรุปก็คือการที่เราสามารถออมเงินได้ตั้งแต่ช่วงต้นของการทำงานเนี่ยย่อมได้เปรียบในเงินสุดท้ายของการลงทุนนะครับ ส่วนเรื่องที่สองการลงทุนเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นวัฏจักร เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความผันผวนตลอดช่วงอายุการลงทุนของเรานะครับ นั่นก็หมายความว่าในช่วงแต่ละอายุการลงทุนเนี่ยก็รับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันครับ ในช่วงต้นของการลงทุนเนี่ยเรามีรันเวย์ในการลงทุนที่ยาวมากกว่า เราก็รับความเสี่ยงได้มากกว่า แล้วสินทรัพย์เสี่ยงที่เราลงทุนเนี่ยมันก็ accumulate หรือมันก็สะสมหรือเพิ่มเงินทุนเนี่ยได้เยอะมากกว่าสินทรัพย์มั่นคงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในช่วงต้นๆนะครับ ผมก็จะ encourage ให้ทุกคนเนี่ยลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถึงแม้ว่าเราพลาดไป เราก็รู้อยู่แล้วครับว่าหุ้นเนี่ยก็ใช้ระยะเวลานิดหน่อย ก็สามารถที่จะกลับขึ้นมาคืนมูลค่าของเขาได้ แล้วก็สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้เหมือนกันนะครับ ในทางตรงกันข้ามสำหรับคนใกล้จะอายุ หกสิบ ใกล้จะเกษียณแล้ว เขาก็ควรที่จะลดสัดส่วนสินทรัพย์เสี่ยงลงนะครับ แล้วก็ทำพอร์ตเนี่ยให้อยู่ในเชิงที่เรียกว่า protect เงินต้นมากกว่า เพื่อที่จะสามารถนำเงินเนี่ยที่เพียงพอไปใช้หลังจากอายุเกษียณได้นะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนตามช่วงอายุเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันในการที่จะสะสมมูลค่าเงินเกษียณของคนเราอะนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนักลงทุนหรือผู้ฟังทุกคนนะครับให้เริ่มมีการสะสมหรือการออมเงินสำหรับเกษียณตั้งแต่วันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในระบบของบริษัทเนี่ยตัวอย่างที่ง่ายที่สุดก็อาจจะเพิ่มเงินที่ถูกตัดไปในแต่ละเดือนเข้ากับกองทุน Provident Fund นะครับ โดยกฎของกลต.
เราสามารถที่จะสะสมเงินเข้ากองทุนเนี่ยได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็แล้วแต่นายจ้างอยู่ดีนะครับว่าเขาเปิดได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยก็มีส่วนหรือมีสิทธิ์ที่จะลดหย่อนภาษีได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับถ้าเกิดคิดว่าการออมผ่าน Provident Fund เนี่ยยังไม่เพียงพอ บี แคป ของเราเนี่ยก็มีกองทุนการออม เอส เอส เอฟ ที่ชื่อว่า บี แคป Global Wealth เอส เอส เอฟ นะครับซึ่งมีข้อดีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงครับในกองทุนนี้นะครับมีการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์แล้วก็หลากหลายภูมิภาคนะครับมีผู้จัดการกองทุนฮะที่สามารถปรับสัดส่วนกลยุทธ์เนี่ยให้เหมาะสมกับตามสถานการณ์ได้ทันท่วงทีนะครับในปีนี้นะครับจะเห็นว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็จะมีการลดสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงลงต่ำกว่าปกตินะครับเพื่อที่จะโปรเทคเงินต้นของนักลงทุนเอาไว้นะครับในขณะเดียวกันหรือในทางตรงกันข้ามนะครับในปีไหนที่ผลตอบแทนหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่สร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับผู้จัดการกองทุนของเรานะครับก็จะมีการเพิ่มสินทรัพย์เสี่ยงขึ้นไปเพื่อที่จะเป็นตัวเร่งหรือเป็นตัวเพิ่มเงินต้นของนักลงทุนเหมือนกันนะครับอีกทั้งนักลงทุนเนี่ยเพียงแค่เลือกสัดส่วนการลงทุนของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยให้เหมาะสมตามอายุของตัวเองนะครับ Global Wealth เอส เอส เอฟ ของเรามีให้เลือกลงทุนตั้งแต่ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบ นะครับตัวเลขดังกล่าวเนี่ยหมายถึงตัวเลขสินทรัพย์เสี่ยงที่ไปลงทุนในกองทุนนะครับอย่างคอนเซปต์เรื่องของการลงทุนตามอายุอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็จะเห็นว่าถ้าเราอยู่ในอายุใกล้เกษียณเราก็อาจจะเลือกการลงทุนใน เอส เอส เอฟ ตัวเลขต่ำๆหน่อยไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ นะครับซึ่งก็จะมีส่วนในการ protect เงินต้นของเราไว้ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าเรายังเป็นคนหนุ่มสาวอยู่เพิ่งเริ่มต้นการทำงานเราก็อาจจะลงทุนใน เอส เอส เอฟ สัดส่วนที่สูงอาจจะเป็น เจ็ดสิบห้า หรือ เก้าสิบ นะครับเพื่อเป็นตัวเร่งเงินทุนของเราเนี่ยให้มีมูลค่าสูงขึ้นแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็หวังว่าเงินลงทุนของเราเนี่ยนะฮะก็จะพอเพียงสำหรับใช้อายุหลังเกษียณต่อไปนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวการลงทุนหลังเกษียณที่ผมนำมาฝากกันคุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารและเรื่องราวการลงทุนของเราได้ทาง Bangkok Bank SME Podcast ที่สามารถติดตามรับฟังได้หลากหลายช่องทางทั้ง Facebook และ YouTube Channel สำหรับวันนี้ผมธวัชชัย วงศ์รัตนศิริกุล สวัสดีครับ